ขันยังได้นังไงมา่อนได้ได้ได้แถวเลยเด้อบังเทียนไปเชื่อให้พี่น้องอยู่กับพี่น้องสนเผ่านี่เหินพี่น้องหมู่บ้านอ่ากำกอกจับซุปสายผู้หลวงขอสูบกอกเด้อกอกเบอะน้ำพันจักรน้อยหนึ่งก่อนเรียนกันจังปั่มอยู่พี่น้องโอ้ยเหมือนตื้ออยู่ไว้กับกัวโซ่เหมือนพอด้วยไ่เห็นี เมื่อนี้สิมายามพี่น้องพี่น้องส่วนเผายเหินพี่น้องสายผู้หลวงมาขอสูบบังเดะบังเดอหน้าเจ้าจักหน่อยก่อนเมื่อหน้าข้ากินขนมจุเจ้าเอาเสื้อผ้ามาให้อย่าลืมเด้อ มาบ้านนี่คันสูบคันบดสูบบังเดอบุได้เนาะต้องสูบบังเดอพี่น้องบบังเดอราเอกันกับต้อัครับเพ่จะสูบยังอยาดองย่าดองนี่อยู่บ้านสายคุณหลวงเนาะบ้านจะตัวจะเตียงเสือนกว่ามาหนตัวมีแต่ายเถือนนี่ครับโยมพิชิตจ้ามาให้นี่

โอ้พีโน้องรัวเลยวันนี้เรจะออกเดินทางขอบใจยังน้องป้าทุกคนวันศุ์เสาร์อาทิตย์อย่าลืม 6, พบกันพบกันอยู่ที่บ้านกระตวดเสือโอ้มันลงซุปด้วยค่อยเมัลง,งวนนี่ ชจคอสินี้ดีว่โอรด้วโคตรดว่ะรดี่อโครีวขอตดีว่ะโตรดีว่คตีคตดีตวีว่ะโคตรดีวลังใจรห้ทุกคนดวด่ว่าโคตรวะโตดีว่ด่วโทรหาเห็นเดติดตามให้ดอกด้ลูกี่ร่ วันนี้ค่อยสีบัวมาเครื่องวปลาวบได้เจ้าญาติกันมาสุดหนึ่งค่ญาติกันจะพึดกระพือยู่วันนี้สีได้ให้แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนนี่เป็นห้อเป็นห้อเป็นห้อเป่อไปเอด้โอเคใจหลายดเอาขอให้สบยเบ โอ้เป็นตะหักเอาสบายดีพี่น้อง FC แฟนคลับจากฝั่งไทยละลาพี่น้องมาจะเป็นตะหักแฮไอ้คอก็ได้บออันนี้จะเป็นบ้านบ้านอีอยังเขินบ้านนำตวดบ้านนำตวดเป็นสันผาวนี่าเหินเนาะดอ๋อติดสายผู้หลวงเป็นบอมันไกลไปไกลมาตลอดจากอัตปือหาปักเซปักเซหาอัตปือ มันจะคนนี่หลายแฮหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนเจ็ดคนแปดคนเฮือนหลังนั้นท่านมีสิบคนเฮือนฮะเจ้ามีจะคนเหรอมีเม่นเบิดเลยเนาะเอ่อเม่นเบิดเลยเนาะโอ้หลายหลายซาโนยหมาเจ้างามแฮะไอ้ขอโบได้บอเจ้ามันเจ้ามันนั่งอยู่ใครคะได้ได้บ มื่อวันศุกร์คชิมาเด้อยเพื่อเขายเสื้อผ้ามาบริจาคให้ค่อยมาเฮืนหนึงได้ค่อยมาบริจาคให้ค่อยมาบริจาคเฮือนห,หลังใหม่สีแดงตัวน,นั้นเมอนหลังสีแดงก็เจ้าญาติกันตะเพื่นตะพื่อเลยเด็ก <laughs> น,น้อยนี่สลายข้งหนุ่มสิบุมีเนาะบมุมีนี่ลูกแม่<อ>ลูกหาคนลูกหาคนนิดเจ้าหน้อยนี่นี่กัมแมนหัวเรียนกันสลายอยู่นี่น้อง 1>, 1 2 3 4 5 6 7 8อาชีพคู่มืเอนี่เฮ็ด,ดยังไะเอ่ยเฮ็ดไห,ห,ห้เฮ็ดสวนเฮ็ดไห้เฮ็ดสวนโอ๋อนะส่วนหลายแถวนี้เป็นเผ่านี่เหินนะถือผีเนาะส่วนหลายเอาลูกหลายเนาะเอ่ยเนาะเอาลูกหลายเนาะเอาลูกหลายโอ้คนนี้น้อยอยู่ทั้งกระแมนเป็นปะฮะโอ้เอาเจ้ามานั่งนี่ดูเจ้ามานั่งพี่ตัวอ้มาเจ้าเป็นตาฮักดีนั่งนี่ ก็ต้องไบ่จะไปสวนบนะ่โม่เนี่ยบ่ก็บ่ได้ไปใช้ดอกนี้ค่ะผู้ไม่น้อยโอ้ยนะคะลูกน้อยอีกพี่น้องกำลังได้สองเดือนโอ้เป็นตาฮักดีเนาะตั้งเจ็ดแปดคนพี่น้องหน,นึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าผู้หน่อยยืดเทิงขันอีกยังมีผู้น้อยอยูย่เทิงคันอีกบ่แนนโอ้โหยังๆๆรีดโทรศัพท์จิตจีดกาดอยูว่วะอันนี้เป็นเฮือนเลยบ่เอลยด้วย โอ้เป็นเฮือนพี่น้องไอ้ห๊ะไอ้ห๊ะฟารมมีเหี้ยเนาะอาชีพเป็นต้นอยู่พี่ก็เห็ดหัวเห็ดสวนบ่เห็ดไทยเห็ดหน้าเนาะเป็น่้นละลักละแมนกับเห็ดสวนมันต้นเนาะจุ่น้องๆไม่ได้เข้างเฮียนบ่เข้ามีเข่าเบิร์ดเลยเข่าเบิดเลยมันนี่เป็นวันหยุดเนาะอาชีพโอ้งานประจำปีก็มีบ่แบบเข่าแบบ เหตุงานประเพณีผีมีมบ kind of ่มีอปีมีทุกปีสมมติว uh ่า huh. ค <ação> <milk> ู่ผ <Things> ัวเมียแบบพิดซูลินสาวนี่ต้องปรับใหม่กินหมูกินวันควัญบ่นแบบสไตล์เผาตะอ้อยเนาะถือผีคือกันเนาะจอยเลิฟเลิฟเลิฟใครคือกันภาษาชจ้เจ้าว่าอย่างไดกินเข่าจ้องจ้องโอ้ภาษาตะอ้อยจะด้วยเขินเนาะ ตัวนี้แบบยังเป็นถือประเพณีแบบแบบบ้านๆแบบบุหานเนาะยังเป็นบูหันแบบแบบเก่าแก่เดี๋ยวน,อน้อพี่น้องเอฟซีแฟนขับจากลาวแลยไทยเนาะเป็นตาหักเบิดน้องๆทุกๆคนเนาะมีเวลาจุเจ้าคอยเอาเบิดโชว์นางในไวัยเด้อคอยมาแล้วคอยสีเพื่อคอยกับซีซื้อขนมมาแจกจุเจ้ามาจ่ายจุเจ้าเพราะว่าบ้านนี้คอยมาเทือดสองเทือดแล้ว คอยมาแจกขนมมาว่าเจ้าก็อยู่บ่ะ่อยมาแจกขนมได้ว่อยก็มาหมอบเสื้อผ้ากันแดุ้ขเจ้าก็อยู่บ่ไกระยู่บ่อยู่ะเจ้าก็ได้ทั้งหมดนั่นน้อเมื่อเสื้อผ้าเจ้ากระได้บอ่ะ่อยเอามาแจ๊เงี้ยนี่บันเนียนมีงานกันสลายคอยสิแจกแต่เงินทุกคนรวยแล้วคอยสิบววให้ ดูกกระหาค้นเพื่อนเกินเลยๆจะสีน้อยนี่บ่ายไปทางใดบ้านก็ได้ก็ได้ข้าวซอยเรือแต่ลูกล้านก็สีคุณีแม่นี่ยืนลายเล้วเจ้าเจ้ามาพี่บดดูเจ้ามาพี่บดดูสลายค่อยมาบริจาคสองเทื้อแล้วมาเจ้ามาจำนำพี่ค่อยมาบริจาคหลายเทื้อแล้วค่อยมาบ้านนี่สองเทื้อสามเทื้อมาแจกเสื้อผ้าแจกเครื่องนุ่ง เครื่องถือแจกอ่าหลายแนวอยู่เพราะว่าคอยไปบริจาคอยู่เผ่าตะโวยหา่างมาเมื่อกี้นี้บัานนี้ละคขันหัจุ๊เจ้าแล้วบัานนี่คอยชิมาได้มันซุกนี่คอยชิโชหาหนางอันนั้นต์คอยเอาเบอร์โชละไว้แล้วคอยชิเอาขนมมาแล้วก็เสื้อผ้าเสื้อผ้ามาให้ยิ่กหน่อยของเฮียนเดคขันมาแล้วคอยชิมามันสาวอาทิตย์สมเจ้าอยู่บ้านเด้ว มาเาไม่แต่แจกแต่ลังเฮือนนึงไม่ซคยเเลยเนี่ขชิแจกแต่เหือดหลังน้อยขนาดใหญ่ขชิบุแจกเลยย่อเลยย่อเลยอยู่เฮือดีกแจกอยู่หน้าบ้านในขญัตเอาบ่ได้เออท่านบอจ้อยขมาแจกสินะฮะท่านอจ้าได้อยู่ยาวปะคอยับบ่อได้อยวางเครื่องปั๊บญัตกันตุผื้ตุผื้เลยบ่อได้คือลุน่อยบด้ันบ่มานี้แหละข่ัยชให้เลี้ยนคิวเอาบ่เนี้เพราะว่า แจกมันแต่เป like, you know, mm. no? no? mm ็ hmm. no. ืนแต่พวกมันนั่นแหละได้ไม่ต้องคอยจีจับให้คันไม่อยจะค่อยสิจับให้เนาะขับมันแจ็คแค่ไอเสี้ยงซั้นได้คันคันหัวว่างไว้ละบัวได้มันเขาญาติกันญาติพี่บัวได้กะได้มีเท่านึ่งญาติได้แต่สลิปเหลือแต่สลิปกับเสื้อซ้อนาะนึ่งญาตินะพี่น้องอันนี้อยู่ที่หมู่บ้านันเผ่านี่เหินเนาะอีกจะหน่อยก็จะเดินทางกลับอัตปื้อแล้ว มีมีเวลาว่างสิเข้ามาหามัญามันสุลายคาชิมะมันสุกเสาร์อาทิตย์เด้อเพราะว่าชุนเจ้าพักมันจะไปสวนไปหน้าเด้ขันจันทร์ฮอดสุกชุนเจ้าไปสวนไปหน้าแล้วบุมมีเวลาแม่นบอกซองเฟซไอจังะไวิธีชีวิตเผาตะโอยเล่าไต่เข้าไปเบิ่งคนติดตามหมื่นไปคนเพจคนติดตามหมื่นเก่าเข้าสองหมื่นคนแล้วคือนั้นคือซื้อเฟซไอตัวเรา บอกผักไทยตเลาะไสกุเออ่อเออันอน,อนบอพี่แม็กค่วิธีชีวิตเราตลาดตะลี่่บอเอออันนั้นอันนั้นส่องดังแล้วส่งใหญ่แล้วแต่ว่าเมื่อใดมันเสาร์วันอาทิตย์เนาะให้สมเจ้ารว,รวมรวมกันเอาออออแต่เป็นคนเล้วอยู่ลูกสุพ่พาอยู่บนลูกก่อนอนนีลงเนจัง Ais, นี่กับลูกเพนคอยเชี you. You you you? You know you ่ยเฮือนลังน้อยบัดนี้ค่อยเฮือนยังไงคอยชิบุไปเด้อบ่เนี่ยบ่เพื่อเฮือนตอนน้นลูกสมภาพนั่นแหละลังน่อยหันบ่ลังนนอยันบงกอกเจ้ามขอสู